หาเข้าไปแล้วครับ
ตัวนี้ลงก็ได้ นะครับ เนี่ย ย่างทั้งเดียวนะทั้งนั้นบ่ต้องย่าง
เหมือนกันนะพี่น้องอยู่บ่ตัวใหญ่ส่ำไหนครับ
เราเบิ่งแล้วว่าจะให้มันพลิกปากเท่านั้นล่ะ
กระโห ตัวนี้สีใหญ่ส่ำไหนครับพี่น้อง
มันเข้ามาต้องลึกในเสียง
มันเป็นโกนเข้าไปบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
แปลนคือห้ยัง
เอาอยู่อีหลีพี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เอาหัวผ่าเอา
เห็นหางแล้วครับพี่น้องเห็นหางแล้วครับ เห็นหางแล้วครับผม นี่ครับ
ไหนอ่ะ
โอ้ใส่ไงครับพี่น้องใส่ไง
ขึ้นละเตี๋ย
แม่นนั่นได้ขึ้นแล้ว
ว้าย
สิเป็นตัวขาดของเซียนบอยไปนี่แล้วนี่รวยรวยไปนี่
มันตำสิตำหัวมันดังคุอยู่กับว่ามันสิอยู่มันบ่อยู่ขนาดน้ำตื้นๆมือที่พลิกออก
เอา
เอาก็ดึงสิดึงขึ้นนั่นแล้วสิ นั่นน่ะ
เอาไม้พายเขี่ยลงเลยเออ เออ
ยังอีกบ่
จักสิยังหรือบ่ยัง วันวันเอา
เบิ่งตัวนั้นพี่น้องขาดบ่แม่นน้อยๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
รุ่นเก่ารุ่นก็นั่นแหละ
ปาดผู้เดียววันวันถึกสองตัว
ห้าสิบหกสิบโลนั่นแหละมันก็มีบ่หลายตัว
ปา ตัวก้อนนะครับหกสิบสองโลตัวนี้ก็น่าจะบ่ต่ำกว่าห้าสิบพี่น้อง
แพ้นั่นแพ้ใส่หมวก
เบิ่งเอาครับพี่น้องอู้ชัดเจนมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสุดยอดครับนี่ครับ
แพ้บอกเอิดมันเกิดมันใจมัน น้ำมัน
เห็นชัดเจนเลยครับจังหวะนี้ครับ ภาพสวยๆเลยครับพี่น้อง
เออ มองขึ้น
สวยๆมากเลยครับ
ครับ
ต้องได้อุ้มอุ้มทั้งไตขึ้นพี่น้องมันใหญ่หลาย ต้องได้อุ้มอุ้มซอยกันครับเอาสามคุ้มสามคนอุ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
มันไปส่งพุ่นมันได้หลายเลย
ป๊าดตัว
มันเครื่องก็เครื่อง
เอา สุดๆครับสุดๆตัวนี้กับผมว่าน่าจะ
ให้สามร้อยแล้วมันหา แต่ไหนกัน
ห้าสิบหกสิบคือเก่าแล้วครับ
หาที่พกจิตนะ ไหน
กระสร้าง แต่เล็บตนก็ยัง
เที่ยวนี้คนหลายครับพี่น้องหุ่มหลาย <laughs>
เอาไปขึ้นใส่ตู้รถออกพอดี สามหาสิบหากับมือหา
สุดๆอีหลี เอา ตัวที่หาครับผู้เก่าวานได้ครับตัวที่สี่กับตัวที่หาเป็นคนเก่าครับ คนเก่าวานได้ พวกแล้วครับหุ่มเขาเขาครับ เซลฟี่กันเรียบร้อยครับเอาพร้อม เอาไปลงถังออกครับพี่น้อง
สร้างมัน
สุดยอดสุดยอด
จะเป็นหนึ่ง เออยัดยัดบายนะเดี๋ยวหมูมดอันนี้กัดนั่นปวดนะ เออ มดเอียงก่อนเขาเอิ้นน่ะ
ได้สองตัว
อาจจะเป็นหาสิบตัว
ปาดบ่ธรรมดานะพี่น้องเด้อ
เป็นห้องหมื่นเออ แสน
ไปแล้วครับ
ผมมีคนกล้าเฮ็ดให้เอา
ไปเรียบร้อยเลยครับสรุปแล้วก็คือตัวที่สี่ที่ห้านี่เป็นของสังหนุ่ยนะครับ สังหนุ่ยเช่เบิ้ลโคราชของเขาเลยครับ สังหนุ่ยนะครับสังหนุ่ยโคราชของเรานะครับ
มันบ่มีป่า
เอาสุดยอดครับพี่น้องไปแล้วนะครับได้สองตัวตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย เออ ไปแล้วครับผม
ไปไปจองว่าพกจิตนะ ไหน
กระซัง แต่เล็บตนก็ยัง